และชิ้นแรกนะคะคุณผู้ชม มาจากมหาประตูสู่อินโดจีน จังหวัดหนองคายค่ะ นี่เลย ปลาอบรมควันผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารของคนในชุมชน ที่นำมาอบจนกรอบ ใช้ปลาก้างถี่อบจนกรอบเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วยังรมควันด้วยนะ อยากลองชิมแล้วอะ แกะใส่จานมาแล้วค่ะคุณผู้ชมแบบนี้เลย ขอเทสกลิ่นก่อนนะคะ อืมหอมกลิ่นลมควัน อยากทานแล้วว่าคุณผู้ชม เดี๋ยวชิมเลยนะ อืม อืมรสชาตินะคะคุณผู้ชมมันจะแบบ กลมกล่อมอร่อยกินง่าย นี่ขนาดกินเปล่าๆนะเนี่ยถ้ามีข้าวสวยหรือว่าแบบมีแกงส้มนะมันจะต้องเวิร์มากๆแน่ๆเลยค่ะที่สำคัญนะหอมกลิ่นงามาก
Yes.
ขอกินต่อนะ เป็นปลากรอบที่เนื้ออร่อยกลมกล่อม รับประทานได้ทั้งก้าง โปรตีนเน้นๆจากเนื้อปลา แถมไม่มีไขมันด้วย ทานเป็นของว่าง หรือทานคู่กับอะไรก็อร่อยแซ่บรีบมาหาซื้อตามเพจนี้ได้เลยนะคะ เขาบอกว่าสามารถเก็บไว้ได้นานถึงสามเดือนเลย วะซ่าน